สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะคะวันนี้ป้าแมวพามาดูโอ้ยสวยมากสวยจริงๆสวยอะไรขนาดนี้คะนี่ป้าแมวพาดูก่อนนะศิลาหุ้มทองนะคะนี่ออกด่างนะคะตัวนี้ด่างนะตัวนี้ด่างแล้วนะคะติดด่างเหลืองด้วยนะคะมีสองต้นนะคะติดด่างเหลืองนะนี่ด่างออกมาหน่อยๆนะคะเอาวันนี้ปล่อยให้กันที่ไปเลยนะคะสวยๆทุกกระถางนะคะป้าแมวพาดูก่อนนะ ปล่อยเลยนะคะไปที่กระถางละ สี่ร้อยบาททุกกระถางนะคะไปเลยนะคะสวยๆหมดเลยโอ้โห สวยอะไรขนาดนี้ทุกกระถางคะกระถางละสี่ร้อยบาทนะศิลาหุ้มทองนะรีบมานะคะโทรหาป้าแมวนะคะศูนย์ เก้า สาม สอง แปด หก หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้านะคะนี่ไซส์นี้ก็นี่นะคะเริ่มมันมันมีมาด่างนะคะศิลาหุ้มทองนะคะสวยมากนะคะหน้านี้นะนี่น่าจะเป็นหน้าชมพูนะสวยสี่ร้อยบาทนะคะโทรหาป้าแมวนะมีสองเบอร์นะคะ ป้าแมวอยากให้โทรมาเบอร์ที่สองนะคะเบอร์ที่สองนะคะเบอร์แรก เบอร์แรกของป้าแมวอ่ะมันมันเหมือนจะเต็มนะเบอร์โทรอีกเบอร์หนึ่งนะแต่โทรได้ทั้งสองเบอร์นะคะแต่ว่าย้ำอยากให้โทรเบอร์ที่สองก็ add ไลน์เบอร์ที่สองด้วยนะคะศูนย์ หก สี่ สาม หนึ่ง เก้า สาม สี่ หนึ่ง สามนะคะเบอร์ของป้าแมวนะค่ะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดู หลายๆกระถางนะคะนี่นี่นี่ก็ออกมาเกือบมันเหมือนมันมีด่างๆนะคะนี่นะคะศิลาหุ้มทองนะคะ สวยทุกกระถางเลยค่ะนี่นะคะป้าแมวพาดูนะคะ สี่ร้อยทุกกระถางนะคะ สวยๆนะคะนี่นะ โอ้โหสวยอะไรขนาดนี้สวยมากๆเลยสี่ร้อยนะคะไซส์นี้ก็สี่ร้อยนะไซส์นี้ก็สี่ร้อยบาทนะนี่นะคะที่ป้าแมวยกนะนี่ยังกัดสีไม่เต็มนะนี่เหมือน เหมือนคล้ายศิลานักปราชญ์เลยอันเนี้ย แต่เป็นศิลาหุ้มทองนะคะนี่นะ ต่อมาเป็นขุมทองป้ายสวยๆแบบนี้เลยขุมทองนะคะสวยๆแบบนี้เลย นี่นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะกระถางละ เจ็ดร้อยบาทนะคะขุมทองนะคะสวยๆแบบนี้นะคะที่ยังไม่ป้ายอยู่ที่นี่นะคะแบบนี้ยังไม่ป้ายนะนี่นะคะยังไม่ป้ายนะกระถางละ ห้าร้อยบาทนะคะที่ยังไม่ป้ายนะห้าร้อยบาทนะคะ นี่แบบนี้เขาป้ายเต็มเลยนะคะป้ายเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ กระถางละเจ็ดร้อยบาทนะนี่นะคะป้าแมวพาดูนะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ นพเก้าสวยๆแบบนี้นะคะหน้าสวยๆแบบนี้นะคะกระถางละหกร้อยบาทนะคะนพเก้านะคะหกร้อยบาทจ้ะ สวยๆเลยนะคะ ต่อมาเป็นขุนไก่ป้ายแบบนี้นะคะขุนปะไก่ป้ายแบบนี้อยู่ที่กระถางละสี่ร้อยบาทนะคะกระถางละสี่ร้อยบาทนะคะ เทพอักษราป้ายแบบนี้นะคะอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะเทพอักษราค่ะ ศิลาด้านนี้นะคะศิลาด้านนี้เป็นศิลา สวยๆนะคะศิลาหน้าทองนะคะกระถางละสองร้อยบาททุกกระถางนะคะแล้วต่อมาเศรษฐีสุพรรณไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะเศรษฐีสุพรรณนะคะนี่นะคะอยู่ที่กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะเศรษฐีสุพรรณนะ ป้าแมวก็ขอสวัสดี ตอนนี้ก็ใกล้จะเย็นแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับบอนสีของป้าแมวนะคะป้าแมวขอสวัสดีทุกท่านนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแมวตลาดบอนสี เป็นกำลังใจให้ป้าแมวด้วยนะคะ ขอสวัสดี ทุกท่านค่ะ สวัสดีจ้า